พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ ลาลาลา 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 ลาลาลา
เห็นไหม ว้าว ทำได้เยอะแยะ รักกันได้ไหม เป็นหัวใจ ตึกตึกตึก mini heart ได้ไหม เอ้า ทำได้ตั้งหลายอย่าง โอเคได้ไหม โอเคได้ โอเคได้อีก โอ้ เห็นไหม เยี่ยม ตบมือให้มือหน่อย เออ มือใครทำได้มั่ง ทุกคนทำได้ เห็นไหม มือมันวิเศษสุดๆ หยิบจับรับของ ขอบคุณว่า shake hand รักกันรักกันก็ได้ I love you ได้ไหม I love you ได้แบบนี้ไหม I love you ทำไง
อันนี้ อันนั้นเป็นอะไร
I love you เออ นั่งดีๆ นั่งดีๆ Love you love you โอเค เห็นไหม มันทำได้หลายอย่าง